คุณผู้ชมรู้จักประเทศโมนาโกใช่ไหมคะ ประเทศนี้แทบจะไม่มีทรัพยากรธรรมชาติอะไรเลยค่ะ แต่เป็นประเทศที่รวยติดอันดับต้นๆของโลก ทำไมถึงเป็นแบบนี้ คลิปนี้เราจะบรีฟให้คุณฟังค่ะ ก่อนจะเข้าไปฟังถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานแบไต๋บรีฟด้วยนะคะ ด้วยพื้นที่ทั้งหมดของประเทศที่มีอยู่แค่ 2.02 ตารางกิโลเมตรทำให้โมนาโกกลายเป็นประเทศที่เล็กเป็นอันดับ 2 ของโลก รองจากนครวาติกัน แต่มีประชากรมากถึง 38,100 คน จากการสำรวจในเดือนเมษายน 2563 โมนาโกก็เลยกลายเป็นประเทศที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในโลกไปโดยปริยาย เพราะพื้นที่ 1 ตารางกิโลเมตร ต้องอัดคนเข้าไปมากถึง 19,000 คน ในอดีตนั้นโมนาโกเคยเป็นส่วนหนึ่งของฝรั่งเศส และถูกปกครองโดยราชวงศ์กิลมันดีแต่โมนาโกก็ได้รับเอกราชและออกมาปกครองตัวเองเมื่อปี 1814 ค่ะ จุดเปลี่ยนที่ทำให้โมนาโกกลายเป็นจุดหมายปลายทางของเศรษฐีทั่วโลก เริ่มจากยุคของกษัตริย์ชาลส์ที่ 3 โดยผู้ริเริ่มแนวคิดที่ทำให้โมนาโกประสบความสำเร็จเรื่องการเงิน ก็คือพระมารดาของกษัตริย์ชาลส์ที่ชื่อว่าเจ้าหญิงแคโรไลน์ที่ปิ๊งไอเดียฟื้นฟูประเทศด้วยการสร้างคาสิโนเพื่อจะดึงดูดนักท่องเที่ยวและขับเคลื่อนเศรษฐกิจ แต่โชคชะตายังไม่เข้าข้าง คาสิโนแห่งแรกจึงไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นัก เพราะการเดินทางจากยุโรปมาที่โมนาโกยังค่อนข้างจะลำบากในยุคนั้นค่ะ แต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไปไอเดียของเจ้าหญิงแคโรไลน์ก็เริ่มผลิดอกออกผล เจ้าชายชาลส์ที่ 3 แห่งโมนาโกจึงเปิดธุรกิจคาสิโนที่มีชื่อว่าคาสิโนเดอมอนติคาโลขึ้นมาเป็นบ่อนแบบถูกกฎหมายในปี 1863 คราวนี้โมนาโกมากับดวงจริงๆค่ะ เพราะช่วงแรกของการเปิดคาสิโนเป็นช่วงที่ทางรถไฟระหว่างฝรั่งเศสกับโมนาโกถูกสร้างขึ้นมา ผู้คนจึงเริ่มหลั่งไหลเข้ามาใช้บริการในมอนติคาโลกันแบบไม่ขาดสาย เรียกว่าเป็นบ่อนกู้ชาติเลยก็ว่าได้ แต่เห็นรายได้ดีแบบนี้โมนาโกก็มีกฎเหล็กอยู่เหมือนกันนะคะ กฎที่ว่านั้นก็คือการห้ามไม่ให้ประชากรในประเทศเข้าไปใช้บริการหรือเข้าไปทำงานภายในคาสิโนนั่นเอง ว่ากันว่าแค่ 3 ปีหลังเปิดมอนติคาโล โมนาโกก็มีรายได้จากคาสิโนมากพอ จนทำให้ประเทศรอดพ้นวิกฤตทางการเงินมาได้ และปรับเปลี่ยนรูปแบบเศรษฐกิจไปสู่เสรีมากขึ้น เช่นการไม่เก็บภาษีมรดก และไม่มีการเสียภาษีรายได้ส่วนบุคคล รวมถึงการค้าประเวณีที่โมนาโกก็ถือว่าไม่เป็นเรื่องผิดกฎหมาย อ้าว ถ้าไม่เก็บภาษีแล้ว รัฐบาลหาเงินมาจากไหนล่ะ รัฐบาลโมนาโกหารายได้จากการผูกขาดธุรกิจบางประเภท เช่นคาสิโน เครือข่ายโทรศัพท์ รวมถึงธนาคารและการท่องเที่ยว และเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มหรือแวตที่ 9.6% ทำให้ค่าครองชีพที่โมนาโกก็ต้องสูงตามไปด้วย นอกจากจะเป็นสวรรค์ของนักเสี่ยงโชคทั้งหลายแล้ว โมนาโกยังเป็นที่หมายตาของเหล่าบรรดาเศรษฐี ที่อยากจะหลีกเลี่ยงการจ่ายภาษีอย่างถูกกฎหมาย ก็เข้ามาลงหลักปักฐานกันอยู่มากมายนะคะ จนเป็นที่รู้จักกันในนามสนามเด็กเล่นของคนรวยอีกด้วย อีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ดึงดูดผู้คนให้เข้าไปในโมนาโกก็คือเซอร์กิตเดอโมนาโก สนามแข่งรถเก่าแก่ที่ใช้ในการแข่งขันฟอร์มูล่าวันซึ่งเปิดใช้ครั้งแรกเมื่อปี 1929 สนามแห่งนี้ไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อใช้แข่งรถโดยเฉพาะนะคะ เพราะเขาเปิดให้ใช้สัญจรทั่วไปได้ด้วยค่ะ ใครอยากทดสอบฝีมือประลองความเร็วก็ไปลองใช้บริการกันได้ ตัวสนามก็ถือว่าโหดพอสมควร มีความคดเคี้ยวไปมาและแคบตามสภาพถนนในเมือง ถือว่าแคบที่สุดในบรรดาสนามแข่งทั้งหมดเลยก็ว่าได้ มีโค้งอันตรายมากมาย จนได้ชื่อว่าเป็นสนามที่ขับยากและอันตรายที่สุดในโลกค่ะ โมนาโกยังได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่ผู้คนใฝ่ฝัน อยากจะไปใช้ชีวิตอยู่ เพราะนอกจากจะไม่มีคนจนในประเทศแล้ว รัฐบาลก็ไม่เก็บภาษีเงินได้ ยังมีแต่คนรวยอาศัยอยู่เต็มไปหมด เห็นได้จากรายได้ GDP ต่อหัวของประชากรที่สูงเป็นอันดับหนึ่งของโลก แถมประเทศก็ไม่มีหนี้ค่ะ เนื่องจากรายได้เฉลี่ยของประชากรสูง ทำให้ความสามารถในการใช้จ่ายของคนในประเทศก็มีมากตามไปด้วย โมนาโกยังได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่มีความปลอดภัยสูงเป็นอันดับต้นๆของโลก ไม่ว่าคุณจะอยู่ซอกมุมไหน ก็มีกล้องวงจรปิดติดอยู่ทุกที่ ควบคู่ไปกับการดูแลภาคพื้นของตำรวจ1นาย ต่อประชากร 100 คน ฟังมาถึงตรงนี้คุณผู้ชมได้คำตอบหรือยังคะ ว่าทำไมโมนาโกถึงครองแชมป์ประเทศที่คนรวยสุดอันดับหนึ่งของโลก ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องแบไต๋บรีฟเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ